PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องขั้นตอนแรกสุดที่เอ่อสำคัญมาก ๆ ในวิศวกรรมชีวภาพ นั่นก็คือการออกแบบหรือดีไซน์นะครับ ก็คือเหมือนกับการสร้างพิมพ์เขียวนั่นแหละครับสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เราอยากจะสร้างให้มันทำงานอย่างที่เราต้องการ เนื้อหาหลักๆ วันนี้เนี่ยเราอ้างอิงมาจากบทที่ สาม ของตำราพิมพ์เขียว วิศวกรรมชีวภาพ การออกแบบวงจรชีวิตครับผม เป้าหมายก็คืออยากจะมาดูกันว่า นักวิศวกรรมชีวภาพเขาเปลี่ยนความต้องการที่มันอาจจะยังแบบลอยๆอยู่ ให้กลายเป็นพิมพ์เขียวทางพันธุกรรมที่มันจับต้องได้ แล้วก็วางแผนสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ เนี่ยเขาทำกันยังไง เอาละครับ มาลองแกะรายละเอียดเรื่องนี้กัน จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าอ๋ออยากได้สาร X ใช่ไหมครับ มันต้องต้องชัดกว่านั้นเยอะเลย ต้องระบุเป็นข้อกำหนดทางวิศวกรรมที่มันวัดผลได้จริง ๆ เช่นแบบต้องการเอนไซม์ที่ทนความร้อนได้กี่องศา หรือว่าอยากให้เซลล์ผลิตสาร B ให้ได้ความเข้มข้นสักเท่าไหร่ ภายในเวลากี่ชั่วโมง อะไรแบบนี้
ก็ยิวค่ะ เป็นหัวใจสำคัญเลยจริงๆ titer เนี่ยก็คือความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ต่อปริมาตร เหมือนถามว่าในถังหมักหนึ่งลิตรเนี่ยมีสารที่เราต้องการอยู่กี่กรัม ยิ่งสูงก็ยิ่งดีค่ะ สกัดง่าย ส่วน rate ก็คืออัตราเร็วในการผลิตว่าเซลล์เนี่ยผลิตสารนั้นๆ ได้เร็วแค่ไหน ยิ่งเร็วก็ยิ่งดี ผลิตได้เยอะในเวลาเท่ากัน และสุดท้ายยิวอันนี้คือประสิทธิภาพ ว่าเราใส่สารตั้งต้นไปเท่านี้ ได้ผลิตภัณฑ์กลับมาเท่าไหร่ คุ้มไหม ยิ่งสูงก็ยิ่งคุ้ม เพราะว่าวัตถุดิบนี่คือต้นทุนหลักเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเอ่อมันต้องหาจุดที่พอดีพอดีหรือเปล่าครับ ระหว่าง สาม ตัวนี้ คือถ้าเร่ง rate มากๆ มันอาจจะไปกระทบยิวงี้ไหมครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ การพยายามจะดันตัวใดตัวหนึ่งให้สูงสุดเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกับอีกตัวได้จริง ๆ การหาจุดสมดุลที่มันเหมาะสมที่สุดกับเป้าหมายทางธุรกิจนั่นแหละค่ะ คือความท้าทายหลักอย่างหนึ่งเลย
ครับผม พอเรามีเป้าหมายที่วัดผลได้ชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเออการออกแบบบนคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า In Silico Design ใช่ไหมครับ อันนี้ผมเข้าใจว่ามันคล้ายๆกับการใช้โปรแกรม แคด ในงานวิศวกรรมอื่น ๆ เลย
ทำนองนั้นเลยค่ะ เราใช้ซอฟต์แวร์เฉพาะทางช่วยในการแบบลากวางชิ้นส่วนพันธุกรรมต่างๆ เอามาประกอบกันเป็นวงจรที่เราต้องการ แล้วก็มีการตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้น แต่ที่มันเอ่อล้ำไปกว่านั้นอีกนิดก็คือ เราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า metabolic modeling หรือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ มาช่วยจำลองการทำงานของเซลล์ทั้งระบบได้เลยนะคะ
โห หมายถึงว่าเราพอจะเห็นภาพรวมได้คร่าวๆเลยเหรอครับว่า ถ้าใส่ดีไซน์นี้เข้าไป เซลล์มันก็ตอบสนองยังไง ผลผลิตน่าจะได้ประมาณไหน ก่อนจะลงมือทำในแลบจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คล้ายๆ กับการจำลองการไหลของอากาศเพื่อทดสอบดีไซน์รถแข่ง ก่อนที่จะสร้างคันจริงขึ้นมานะคะ มันช่วยเราเห็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก่อน ช่วยลดการลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลย ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ทรัพยากรด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ แล้ว แล้วไอ้พวกชิ้นส่วนพันธุกรรมต่างๆ ที่เอามาต่อๆกันนี่ เราเอามาจากไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคลังชิ้นส่วนชีวภาพมาตรฐานค่ะ ก็มีทั้งแบบที่เป็น Open Source อย่างของ iGEM Registry ที่ใครๆก็เข้าถึงได้ หรือบางทีก็เป็นคลังส่วนตัวที่บริษัทเขาพัฒนาขึ้นมาใช้เองก็มีค่ะ แต่ว่าการเลือกชิ้นส่วนมาต่อกันอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะยังไม่พอค่ะ มีอีกเทคนิคที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเพิ่มประสิทธิภาพโคดอน หรือ Codon Optimization
โคดอน อ๋อ ไอรหัสพันธุกรรม สาม ตัวที่มันแปลเป็นกรดอะมิโนใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราต้องไปปรับมันด้วยล่ะครับ มันก็แปลได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ สิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันเนี่ย มันมีความชอบ หรืออาจจะเรียกว่าสำเนียง ในการใช้โคดอนต่างกันสำหรับกรดอะมิโนตัวเดียวกัน คือถึงแม้ว่าโคดอนหลาย ๆ แบบจะแปลได้กรดอะมิโนชนิดเดียวกันเป๊ะ ๆ นะคะ แต่ถ้าเราเอายีนมาจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งเช่นแบคทีเรีย เราเอาไปใส่ในอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งอย่างยีสต์ โดยที่เราไม่ได้ปรับโคดอนให้เข้ากับสำเนียงที่ยีสต์เขาคุ้นเคยหรือใช้บ่อย ๆ เนี่ย ยีสต์อาจจะอ่านหรือแปลรหัสนั้นได้ไม่ค่อยดี อาจจะช้าหรือติดขัดทำให้สุดท้ายแล้วผลิตโปรตีนออกมาได้น้อยกว่าที่มันควรจะเป็นค่ะ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรามีคู่มือการประกอบที่ดีมากๆเลย แต่ดันเขียนด้วยภาษาหรือสำเนียงที่คนประกอบเขาไม่คุ้นเคย เขาก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ใช่เลย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยแปลโคดอนที่เซลล์เป้าหมายไม่ค่อยนิยมใช้ ให้เป็นโคดอนที่เซลล์นั้นใช้บ่อยๆ แทน โดยที่ลำดับกรดอะมิโนสุดท้ายเนี่ยต้องเหมือนเดิมเป๊ะๆนะคะ ผลก็คือการแสดงออกของยีนมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าไอรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ แบบนี้เนี่ย มีผลเยอะมากๆ เลยนะครับ กับผลลัพธ์สุดท้ายแล้ว เหมือนจะมีอีกเรื่องใช่ไหมครับ เรื่องการออกแบบเพื่อการผลิต หรือ Design for Manufacturing ดี เอฟ เอ็ม ที่ต้องคิดเผื่อตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยสำคัญมากเวลาเราจะขยายสเกลการผลิตใหญ่ ๆ ค่ะ ต้องคิดเผื่อตั้งแต่ตอนออกแบบเลย คือประเด็นหลักๆของ ดี เอฟ เอ็ม ก็จะมีอย่างเช่นเอ่อความเสถียรทางพันธุกรรม คือดีไซน์เราต้องนิ่งพอ ไม่ใช่ว่าพอเอาไปเลี้ยงในถังหมักใหญ่ ๆ นานๆ แล้วเซลล์มันพยายามจะกลายพันธุ์ หรือกำจัดวงจรที่เราใส่เข้าไปทิ้ง แล้วก็ต้องไม่สร้างภาระให้กับเมตาบอลิซึมของเซลล์มากเกินไป คืออย่าไปบังคับให้มันทำงานหนักจนมันอ่อนแอ สุดท้ายแล้วให้ผลผลิตต่ำลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ อีกอย่างคือต้องออกแบบให้การตรวจวัดผลผลิตมันทำได้ง่ายและรวดเร็วด้วยค่ะ บางทีอาจจะใส่ยีนนักข่าว อย่างพวกโปรตีนเรืองแสง จี เอฟ พี เข้าไป เพื่อช่วยให้เราคัดกรองเซลล์ที่ทำงานได้ดีได้ง่ายขึ้น
ครับ แล้วแล้วเรื่องการขยายขนาดล่ะครับ มีอะไรที่ต้องคำนึงเป็นพิเศษไหม
มีแน่นอนค่ะ คือดีไซน์นั้นต้องทำงานได้ดีจริง ๆ ในระดับอุตสาหกรรมไม่ใช่แค่ในหลอดทดลองเล็ก ๆ ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คือ การพยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารกระตุ้นบางอย่างที่มันแพง อย่างเช่น ไอ พี ที จี ซึ่งในแลบอาจจะใช้ได้สะดวกนะคะ แต่พอจะผลิตระดับโรงงานเป็นหมื่นๆลิตรเนี่ย มันไม่คุ้มค่าซะเลย เราก็อาจจะต้องออกแบบให้ระบบมันควบคุมได้ด้วยปัจจัยอื่นที่มันถูกกว่า หรือปรับใช้ง่ายกว่าในระดับใหญ่ เช่น การเปลี่ยนอุณหภูมิ หรือการควบคุมสารอาหารบางอย่างในอาหารเลี้ยงเชื้อแทนค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว สรุปได้เลยนะครับว่าการออกแบบในทางวิศวกรรมชีวภาพเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนจริง ๆ ต้องคิดเยอะมากๆ คิดหน้าคิดหลังวางแผนอย่างรอบคอบตั้งแต่ตั้งเป้าเลย ไหนจะเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์มาช่วย การเลือกชิ้นส่วน การปรับโคดอน แล้วยังต้องคิดเผื่อไปถึงตอนผลิตจริงอีก พิมพ์เขียวที่ดีนี่มันคือรากฐานสำคัญของความสำเร็จในขั้นต่อๆไปเลยจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการผสมผสานความรู้ทางชีววิทยา เข้ากับหลักการทางวิศวกรรมอย่างแท้จริงเลยค่ะ แล้วเอ่อเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีความสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ปรับแต่งวงจรชีวิตได้ละเอียดถึงระดับนี้แล้วเนี่ย ขอบเขตต่อไปของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนี้มันจะไปได้ถึงไหนกัน หรือว่ามันมีประเด็นทางจริยธรรมอะไรบ้างที่เราอาจจะต้องเริ่มหันมา พิจารณาแล้วก็พูดคุยกันอย่างจริงจังมากขึ้นนับจากนี้ไปค่ะ